สวยและมีน้ำใจมากค่ะสำหรับนางเอกดังช่องเจ็ดลงพื้นที่ด้วยตัวเอง ลงพื้นที่ในน้ำท่วมจังหวัดอยุธยา เป็นอีกหนึ่งนักแสดงนักร้องเซเลบริตี้ชาวไทยสังกัดของทางช่องวิกหมอชิตอีกหนึ่งคนค่ะสำหรับแคทสัญญาสิงหะ หากใครติดตามอินสตาแกรมของสาวแคทเองเนี่ยจะทราบได้ว่าเธอชอบโพสต์ภาพอัปเดตชีวิตส่วนตัวอยู่เรื่อยๆค่ะล่าสุดได้ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เธอได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า วันนี้แคทได้มีโอกาสลงพื้นที่มอบถุงยังชีพจำนวน สองร้อย ถุง ใน สาม ตำบลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเธอขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ประสบปัญหาในครั้งนี้ น้ำท่วมในครั้งนี้ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนต่อสู้และผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้โดยเธอเนี่ยลงพื้นที่เองกับมือเลยละค่ะ จะเป็นยังไงมาติดตามชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ